เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 989 พื้นที่จิตสำนึกของปีศาจความฝัน ไม่รอช้า ทุกคนหันมามองหน้ากันแล้วห่อเหินกลับไปยังสนามรบโบราณโดยไวในช่วงเวลาที่ลงถึงพื้นก็นั่งขัดสมาธิเพื่อทำการฟื้นฟูทันที สูงขึ้นไปในอากาศ 6เมื่อเห็นศัตรูของมันหลบหนีไปจนหมดทั้งยังเห็นว่าการโจมตีของมันถูกสกัดกั้นไว้โดยมนุษย์ที่ปรากฏตัวออกมาอย่างกระทันหันคนนี้ปีศาจความฝันก็พิโรธขึ้นมาโดยฉับพลัน เสียงคำรามสะท้านฟ้าสะเทือนดิน ดังไปทั่วสารทิศอย่างไม่อาจหยุดยั้ง ความถี่ของคลื่นเสียงที่กังวานระหว่างฟ้าดินพลันพุ่งทะยานกระทบลงบนประการพลังจิตของซูเย่อย่างบ้าคลั่ง หืม ซูเย่ขมวดคิ้ว เขาพบว่าการจู่โจมทางพลังจิตของปีศาจความฝันแกร่งกล้ากว่าก่อนหน้านี้ ไม่เพียงเสริมอานุภาพผนวกกับการเร่งความถี่แรงกระแทกที่ซูเย่ต้องทนรับทวีคูณเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าตัว ภายใต้มวลพลังแสนบ้าระห่ำนี้ประการพลังจิตของซูเย่ปล่อยให้ความผันผวนบางส่วนเล็ดลอดออกมาอย่างเกินควบคุม ต้านเอาไว้ไม่อยู่เหรอ ซูเย่ประหลาดใจ พลังจิตของเขาอยู่ในจุดสูงสุดของโลกใบนี้อย่างแท้จริงทว่ายังไม่อาจต้านทานการโจมตีของปีศาจความฝันมันจะต้องมีพลังจิตที่แกร่งกล้าถึงขนาดไหน ถึงแม้จะประหลาดใจแต่ซูเย่ก็คาดการไว้อยู่แล้วส่วนหนึ่ง อย่างไรเสียเขาก็รู้ตั้งแต่แรกเริ่มว่าพลังจิตของปีศาจความฝันนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากไม่อย่างนั้นจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะสร้างโลกของแฟนตาซิกดรีมด้วยปีศาจความฝันเพียงลำพัง สมองที่ใหญ่พอจะรองรับภาพและข้อมูลของทั่วทั้งดินแดนภูผามหานทีพลังจิตของมันคงไม่ใช่อะไรที่มนุษย์ทั่วไปจะหาที่เปรียบได้ จากมุมมองทางด้านพลังจิตต่อให้กล่าวว่าปีศาจความฝันสร้างโลกขึ้นมาจากพลังจิตก็ไม่ถือว่าเกินจริง ขอฉันดูหน่อยว่าพลังจิตของแกจะแข็งแกร่งแค่ไหน เมื่อรู้สึกว่าประการพลังจิตไม่อาจต้านทานได้ซูเย่ก็ไร้ความตั้งใจที่จะเสริมความแกร่งเขาถอนประการพลังจิตกลับไปทันทีเพราะถึงอย่างไรทุกคนก็ล่าถอยกันไปหมดแล้วการถอนประการพลังจิตจะไม่ส่งผลกระทบมากนัก เมื่อประการสลายหายไปการจู่โจมทางพลังจิตมหารกระทบสมองของซูเย่อย่างบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามในขณะที่การโจมตีเหล่านี้ซัดผ่านสมองของซูเย่แสงสีทองพลันส่องสว่างขึ้นมาระหว่างคิ้วต้านทานการโจมตีเอาไว้ได้ทั้งหมด ความรุนแรงนี้รับมือได้ยากจริงๆ ซูเย่สูดหายใจเข้าเฮือกใหญ่ การจู่โจมทางพลังจิตของปีศาจความฝันอยู่เหนือความคาดหมายของเขาไปโดยสิ้นเชิงความรุนแรงนี้สามารถสังหารผู้ฝึกยุทธระดับต่ำกว่ายอดปรมาจารย์ได้ในชั่วพริบตา เมื่อซูเย่กำลังจะทำการโจมตีสวนกลับ ทันใดนั้น เสียงร้องคำรามของปีศาจความฝันก็หยุดลง ซูเย่รู้สึกถึงเพียงแค่แรงดึงดูดอันทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ จากนั้นเกิดเป็นแสงสว่างเบื้องหน้าสายตาราวกับถูกย้ายมาปรากฏอยู่ในโลกใบเดียวกัน หา ซูเย่มั่นใจว่าตนถูกลากมายังพื้นที่จิตสำนึกของปีศาจความฝัน ทว่าทุกสรรพสิ่งในพื้นที่จิตสำนึกแห่งนี้ล้วนเป็นเหมือนกับดินแดนภูผามหานที่ของจริงทุกประการ มีความแตกต่างเพียงรายละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อย ที่นี่คือดินแดนภูผามหานทีเหรอ หลังจากสำรวจสภาพแวดล้อมรอบข้างอย่างละเอียดซูเย่จึงรู้สึกตัวว่าเขาอยู่ในพื้นที่ระดับ3ของดินแดนภูผามหานทีแห่งจีน เว้นแต่ว่าไร้ซึ่งมหานคร ทุกสิ่งทุกอย่างในที่แห่งนี้เป็นเฉกเช่นเดียวกับในภาพของซูเย่ ไม่มีเมืองแล้วกลิ่นอายของที่นี่ก็ต่างจากกลิ่นอายของดินแดนภูผามหานที่ดูเหมือนจะเข้มข้นกว่าพลังปราณในปัจจุบันเล็กน้อย หรือเป็นไปได้ไหมว่านี่คือดินแดนภูผามหานทีในอดีตที่ปีศาจความฝันสลักไว้ในสมอง คิดได้เช่นนั้น ดวงตาของซูเย่ก็เปล่งประกายขึ้นมาทันที หากที่แห่งนี้เป็นดินแดนภูผามหานทีในอดีตจริงมันก็นับเป็นเรื่องที่น่าสนใจยิ่ง ทว่า ถึงแม้จะถูกดึงดูดโดยบรรยากาศสภาพแวดล้อมแต่ซูเย่ยังคงรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีสายตาเยือกเย็นคู่หนึ่งจับจ้องมาที่เขาจากระยะไกล นั่นคือกายจิตของปีศาจความฝัน ตัดสินจากสถานการณ์ในปัจจุบันกายจิตของปีศาจความฝันคงจะหลบซ่อนอยู่ในส่วนลึกที่สุดของห้วงมิตินี้ ขณะมองไปรอบด้านซูเย่ลอยสูงขึ้นไปในอากาศอย่างเชื่องช้า ยิ่งสูงเท่าไรบริเวณที่สามารถมองเห็นได้ก็ยิ่งกว้างใหญ่ขึ้น ที่ความสูงนับหมื่นเมตรเขามองเห็นได้ว่าภาพจากระยะไกลไม่แตกต่างจากดินแดนภูผามหานทีของจริงมากนัก น่าเสียดายที่ไม่มีคนไม่อย่างนั้นอาจจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ซูเย่แอบส่งเสียงรำพึงรำพัน จากนั้นจึงมองไปในทิศทางหนึ่งแล้วกล่าวเลิกซ่อนได้แล้วมีอะไรก็แสดงออกมาให้หมด โฮก เสียงคำรามเย็นยะเยือกดังลั่นมาจากสถานที่อันไกลโพ้น เห็นได้ชัด ปีศาจความฝันกำลังพิโรธ เมื่อได้ยินเสียงคำรามนี้ซูเย่ไม่ได้ที่จะต้องหรี่ตาสีหน้าค่อยๆกลายเป็นเคร่งเครียดเริ่มทำการตรวจสอบสถานการณ์รอบข้างอย่างละเอียด ในยามนี้ที่อยู่ในห้วงมิติแห่งจิตปีศาจความฝันคงจะปลดปล่อยอานุภาพเต็มกำลังอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ต่อหน้าศัตรูผู้มีพลังจิตแกร่งกล้าเช่นนี้ซูเย่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แกวก ทันใดนั้นเสียงร้องหนึ่งดังขึ้น ซูเย่ที่ความสูงหมื่นเมตรกลางอากาศเห็นแสงสว่างวาบเบื้องหน้าสายตาถูกบังคับให้มาปรากฏอยู่บนพื้นดิน ถัดมา ทั่วสารทิศรอบด้านปรากฏภาพมายาของอสูรขั้นสามจำนวนนับไม่ถ้วน ในพริบตานกอินทรีและอสูรขั้นสามทุกประเภทเติมเต็มทั้งบริเวณที่ซูเย่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอสูรเหล่านี้ดูแข็งแกร่งกว่าพวกที่อยู่ในดินแดนภูผามหานทีของจริงหรือบางทีอาจจะป่าเถื่อนยิ่งกว่า ขณะที่ซูเย่ประหลาดใจ ตึง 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 อสูรเนืองแน่นก่อตัวเป็นกระแสคลื่นพุ่งเข้าใส่ซูเย่จากทุกทิศทางอย่างบ้าคลั่ง กองทัพอสูรเหรอ ซูเย่ผงะไปภายใต้ความรู้สึกทึ่งในอดีตกองทัพอสูรก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกัน ในฐานะผู้ฝึกพลังจิตซูเย่รู้ว่าวิธีการโจมตีของปีศาจความฝันคือสิ่งที่เคยประสบพบเจอและถูกบันทึกไว้ในหัว ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงอสูรขั้นสามแต่ซูเย่ก็ไม่กล้าหย่อนใจเลยแม้แต่น้อย แตกต่างจากภายนอก ภาพมายาอสูรขั้นสามเหล่านี้ก่อกำเนิดขึ้นมาจากการหลอมรวมของพลังจิตกล่าวได้ว่าพวกมันไม่อาจนิยามให้เป็นขั้นสามได้โดยสิ้นเชิงรูปร่างหน้าตาอาจเป็นของอสูรขั้นสามแต่พลังจิตเป็นของระดับราชันยุทธ ผนวกกับแรงกระแทกทรงพลังอันเหลือล้นเป็นไปไม่ได้ที่ผู้คนทั่วไปจะสามารถต้านทาน พรึบ ซูเย่ก้าวเท้าออกไปข้างหน้าทันที ชั่วพริบตาชั้นพลังงานอันน่าสะพรึงก็แผ่ขยายจากใต้ฝ่าเท้าประดุจดั่งคลื่นน้ำถาโถมโดยมีเท้าของซูเย่เป็นจุดศูนย์กลางซัดสาดออกไปรอบด้านทั่วสารทิศ ทุกที่ที่ไปพลังงานพวกนั้นจะกระแทกเข้าใส่เหล่าอสูรที่เพิ่งก่อตัวโดยตรงกวาดล้างจนหายไปในทันที กองทัพอสูรที่เนืองแน่นสลายหายไปแทบทั้งหมดในชั่วพริบตา อย่างไรก็ตาม เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากเหล่าอสูรแตกสลายอสูรกลุ่มใหม่ก็ก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ครั้งนี้ไม่ใช่ขั้น3ทว่าเป็นขั้น4ขั้น5ขั้น6ในช่วงเวลาที่เสร็จสิ้นการก่อตัวภาพมายาของอสูรกลุ่มใหม่พุ่งเข้าใส่ซูเย่อีกครั้งหนึ่ง ปัง ซูเย่เหวี่ยงหมัดของเขา แขนขวาปลดปล่อยพลังงานอันพรั่งพรูก่อตัวเป็นแขนยักษ์ที่ใหญ่กว่าร่างกายของซูเย่ จากนั้น ซูเย่เหวี่ยงแขนสุดกำลัง แขนที่หนาและใหญ่กวาดออกไปอย่างรุนแรง ปัง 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 ด้วยมวลพลังอันไม่อาจหยุดยั้งอสูรทั้งหมดทั้งมวลที่เข้ามาถูกกวาดล้างระเบิดกลายเป็นฝุ่นผงและสลายหายไป ราวกับเสียงประทัดในวันปีใหม่ ขณะที่ซูเย่เหวี่ยงแขนขวาของเขากองทัพอสูรเป็นดั่งลูกโป่งที่ถูกเจาะ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าซูเย่จะทำลายไปเท่าไรอสูรจำนวนมากก็ยังคงก่อตัวอย่างว่องไวทั้งจากบนฟ้าและพื้นดิน ในระยะไกลยิ่งมีอสูรจำนวนมากและมากขึ้นซ้ำระดับยังขั้นสูงและสูงขึ้นพลังจิตที่แผ่ออกมาก็แกร่งขึ้นไปด้วยเช่นกันจนซูเย่ไม่อาจเก็บซ่อนอะไรไว้ได้อีกต่อไป 5. ส่งเสียงตะโกนทุ้มต่ำออกมา ร่างของซูเย่ถูกยกจากพื้นดินร่างกายที่เดิมทีเคยมีขนาดเท่ามนุษย์ทั่วไปขยายใหญ่กลายเป็นยักษ์สูงนับพันเมตร สองมือกวัดแกว่งสองเท้าเตะถีบ ทุกที่ที่ไปถึง อสูรทั้งหมดที่มองเห็นได้ล้วนถูกทำลายจนหมดสิ้น ขณะกำจัดเหล่าอสูรซูเย่ก็มุ่งหน้าตรงไปยังทิศทางที่กายจิตของปีศาจความฝันอยู่ พลังจิตแห่งราชันยุทธขั้น3ทำให้เขาไม่เพียงพบทิศทางของกายจิตแต่ยังรู้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นอายแห่งกายจิตของปีศาจความฝัน ในระหว่างการกวาดล้างอสูรอย่างไม่หยุดหย่อนซูเย่รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ากายจิตของมันอ่อนแอลงเล็กน้อยจากการตายของอสูรเหล่านี้ กล่าวได้ว่าการจู่โจมของปีศาจความฝันขึ้นอยู่กับพลังจิตของมัน ภายใต้สถานการณ์ปกติต่อให้พลังจิตถูกทำลายจากการโจมตีก็ยังสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ทว่าพลังจิตของปีศาจความฝันดูเหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้น หลังจากภาพมายาของมันถูกทำลายจะส่งผลให้เกิดการสูญเสียพลังจิตโดยถาวรกับมันหรือไม่ สถานการณ์นี้สร้างความประหลาดใจให้กับซูเย่ ถึงอย่างนั้น นี่ก็ยังเป็นการบอกซูเย่ว่าเพราะเหตุใดปีศาจความฝันจึงหลับไหล คาดเดาได้ว่าสืบเนื่องมาจากการใช้พลังจิตเกินขนาดปีศาจความฝันจะเข้าจำศีล ดังนั้นนานาประเทศทั่วโลกจึงคว้าโอกาสทำการวิจัยโลดแล่นไปกับโลกแฟนตาซีดรีม ในขณะนี้ ปีศาจความฝันที่ตื่นขึ้นจากการหลับไหลหมายความว่าพลังจิตของมันฟื้นคืนกลับมาแล้ว น่าเสียดาย ที่วิธีการรับมือนี้ถูกซูเย่จับได้ ตราบใดที่มีหนทางในการสลายพลังจิตโดยถาวรดังนั้นไม่ว่าพลังจิตของปีศาจความฝันจะแกร่งกล้าถึงเพียงใดสำหรับซูเย่ก็ไม่ใช่อะไรที่ไม่อาจเอาชนะ ปัง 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 ในการกวาดล้างอย่างบ้าคลั่งจำนวนภาพมายาของอสูรก่อตัวน้อยและน้อยลงเรื่อยๆท้ายที่สุดกองทัพอสูรอันเนืองแน่นถูกกำจัดโดยซูเย่อยู่ตลอดเวลาจนหมดสิ้น เสร็จสิ้นการกวาดล้าง ซูเย่มุ่งหน้าไปยังส่วนลึกที่สุดของพื้นที่จิตสำนึกโดยทันที โฮก หลังจากเคลื่อนไหวได้ไม่นานเสียงคำรามสะท้านฟ้าสะเทือนดินหนึ่งก็ดังขึ้น ตามมาด้วย ร่องรอยหนึ่งของกลิ่นอายสุดแสนเย็นยะเยือก ไม่ใช่ปีศาจความฝัน ซูเย่หยุดนิ่งลงโดยเฉียบพลันมองไปยังป่าเยือกแข็งที่อยู่ไม่ไกล ที่แห่งนั้นมีอสูรตัวหนึ่งร่างใหญ่ไพศาลปีนป่ายออกมาจากบึงอันหนาวเหน็บสายน้ำที่หยดลงบนพื้นจากร่างกายจับตัวกลายเป็นน้ำแข็งโดยทันควัน ไม่ว่าจะไปที่ใดกลิ่นอายแสนเยือกเย็นก็แผ่ขยายออกไปรอบด้านทั่วทั้งป่าถูกแช่แข็งกลายเป็นประติมากรรมในทันใด มองแวบแรกจะเห็นแต่เพียงหิมะสีขาว ยอดไปเลยแม้แต่สัตว์ประหลาดน้ำแข็งก็มาด้วย ซูเย่สูดหายใจลึกบนใบหน้าไม่อาจเก็บซ่อนความต้องการจะลองต่อกร การต่อสู้กับสัตว์ประหลาดน้ำแข็ง นี่คือความคิดที่ปรากฏขึ้นในใจของซูเย่หลังจากได้เห็นสัตว์ประหลาดน้ำแข็งในแฟนตาซีดรีม ทว่าเขาไม่เคยได้มีโอกาสนั้น ถึงแม้ครั้งหนึ่งจะเคยพบโอกาสประมือกับมันเล็กน้อยแถมยังสร้างความเสียหายให้กับมัน แต่สัตว์ประหลาดน้ำแข็งในเวลานั้นไม่เห็นเขาเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำจะบอกว่าเป็นมดยังก็ยังสูงส่งเกินไป เพราะถึงอย่างไรเจ้ายักษ์ใหญ่ตัวนี้ก็คืออสูรระดับราชันยุทธขั้น3หากมันได้สำแดงเดชเต็มกำลังจะน่ากลัวถึงเพียงใด ซูเย่เกิดความคาดหวังอันไม่อาจอธิบายได้ขึ้นมา เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 990 กองทัพมนุษย์กิ้งก่า ซูเย่ยังคงจดจำได้อย่างชัดเจนครั้งแรกที่เขาสร้างความเสียหายให้กับสัตว์ประหลาดน้ำแข็งคือในโลกแฟนตาซีดรีมตอนนั้นเขาเลเวลเพียงแค่ 45 เท่านั้น และยังฉวยโอกาสจากช่องโหว่ของเกมแฟนตาซีดรีมกระโดดซ้ำไปซ้ำมาบนชายแดนของพื้นที่เลเวล 40 เพื่อยั่วโมโหสัตว์ประหลาดน้ำแข็ง จากนั้นจึงใช้เศษเสี้ยวของปฐมปราณกำเนิดก่อนที่จะหาโอกาสเพื่อแทงกรามของสัตว์ประหลาดน้ำแข็ง ในตอนนั้นซูเย่ยังคงถือดาบมือใหม่ น่าเสียดายที่ในจังหวะของการจ้วงแทงดาบมือใหม่ถูกแช่แข็งไปเสียก่อน เป็นผลให้สัตว์ประหลาดน้ำแข็งต้องหลั่งเลือด ข้างนอกสู้ไม่ได้ดันได้มาสู้ในนี้เสียอย่างนั้น ซูเย่ยิ้มร่า สัตว์ประหลาดน้ำแข็งเป็นอสูรยักษ์ที่ปกปักรักษาดินแดนภูผามหารที่ส่วนโลภายนอกไม่ว่าจะสำหรับซูเย่หรือบนโลกก็ถือว่ามันเป็นผู้คุ้มกันจึงไม่มีทางต่อสู้กับมันได้ ทว่าสิ่งนี้นับเป็นความเสียใจของซูเย่เช่นกัน ไม่คิดไม่ฝันว่าในพื้นที่จิตสำนึกของปีศาจความฝันเขาจะได้โอกาสเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดน้ำแข็งตัวต่อตัว มือขวากำแน่น ซูเย่กลั่นและแปลงพลังออกมาเป็นดาบในมือโดยเร็ว ชิง เสียงคมดาบกู่ร้อง ในเวลานั้น ปัง ภายในป่าเยือกแข็งที่อยู่ไม่ไกลสัตว์ประหลาดน้ำแข็งซึ่งปกคลุมไปด้วยหยดน้ำแช่แข็งพลันกระทืบเท้า ฟิว ฤทธิเดชแห่งพลังเย็นเยือกระเบิดออกมาในทันใดโดยมีฝ่าเท้าของสัตว์ประหลาดน้ำแข็งเป็นศูนย์กลางไอน้ำแข็งที่กัดกินแผ่ขยายออกไปด้วยความเร็วของสายฟ้าปกคลุมทั่วทั้งรัศมีนับสิบลี้รอบข้างในชั่วพริบตา อานุภาพความเย็นทำลายล้างทุกสรรพสิ่งในรัศมีทุกสิ่งทุกอย่างล้วนถูกแช่แข็ง หลังจากนั้น ไออากาศแสนหนาวเหน็บลอยขึ้นสูงสู่ฟากฟ้าจู่โจมเข้าใส่สู่เย่ อากาศเย็นที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเป็นเสมือนกระแสน้ำเชี่ยวพร้อมด้วยอานุภาพอันสูงส่งโถมกระหน่ำเข้าใส่ซูเย่อย่างหนักหน่วงหมายที่จะแช่แข็งและฉีกกระชากร่างนั้น ชิง เสียงของคมดาบดังขึ้น ซูเย่กวัดแกว่งมือข้างขวาเกิดเป็นแสงดาบซึ่งดูเบาบางทว่าเฉียบคม ถึงแม้จะดูเรียบง่ายเป็นอย่างมากไม่เป็นสัดเป็นส่วนทว่าในช่วงเวลาที่แสงดาบออกมาไออากาศหนาวเย็นถูกผ่าออกเป็นสองซีกเหมือนเศษกระดาษ ฟิว กระแสอากาศที่ถูกตัดผ่านไหลไปยังด้านซ้ายและขวาของซูเย่โดยไว โฮก ห่างออกไปสัตว์ประหลาดน้ำแข็งคำรามลั่น มันจ้องมองซูเย่ในดวงตาคู่ยักษ์ที่ดูเหมือนดอกไม้น้ำแข็งสีฟ้าค่อยๆปรากฏสีของความเคร่งขรึม ด้วยเสียงคำรามที่ดังกระจายความฮึกเหิมของมันพุ่งทะยานอย่างยิ่งยวด ไม่เพียงบนพื้นดินอีกต่อไป ทุกกระแสอากาศตลอดทั้งฟ้าดินล้วนเอ่อล้นไปด้วยกลิ่นอายของสัตว์ประหลาดน้ำแข็ง ภายใต้แสงอาทิตย์อันบางเบา ทันใดนั้นจึงเกิดเป็นหิมะตก แม้กระทั่งด้วยแสงอาทิตย์ซูเย่ยังคงรู้สึกถึงความเย็นจากทั่วทุกทางไออากาศหนาวเหล่านี้รุนแรงเป็นอย่างยิ่งราวกับจะฉีกกระชากร่างกายออกเป็นชิ้นๆ อากาศเย็นมาก ซูเย่อุทาน หากความหนาวเหน็บนี้รั่วไหลออกไปยังโลกแห่งความเป็นจริง ผู้ฝึกยุทธที่ต่ำกว่าระดับยอดปรมาจารย์คงไม่อาจทนไหวและหากนำพาสัตว์ประหลาดน้ำแข็งมายังสงครามแห่งชาติตั้งแต่แรกเริ่ม เกรงว่ากองทัพของประเทศอื่นคงจะถูกกวาดล้างรวดเดียวหมด น่าเสียดายที่สัตว์ประหลาดน้ำแข็งไม่ได้เป็นของประเทศใดเพราะมันเป็นของโลกทั้งใบ เฉกเช่นเดียวกันกับผู้อื่นโลกก็คือบ้านของมัน ทันใดนั้น ไออากาศเย็นที่หลั่งไหลล้วนหยุดชะงัก เสมือนเวลาถูกหยุดนิ่ง อากาศหนาวเหน็บทั้งหมดพลันจับตัวเยือกแข็งในฟ้าดิน จากนั้นจึงแปรเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในชั่วพริบตา ทุกสรรพสิ่งที่ซูเย่สามารถมองเห็นได้เบื้องหน้ากลายเป็นน้ำแข็งซึ่งแผ่กลิ่นอายอันน่าสยดสยองน้ำแข็งเหล่านี้มีอุณหภูมิต่ำเป็นอย่างยิ่ง แม้กระทั่งอยู่ห่างออกมา 2-3 เมตรซูเย่ยังคงรู้สึกได้ชัดว่าทั้งร่างถูกปกคลุมด้วยชั้นไออากาศหนาวผิวหนังที่เปิดเผยเกิดสัมผัสของความรู้สึกทิ่มแทง หลังจากนั้นในทันใดภาพมายาร่างใหญ่ไพศาลหนึ่งปรากฏขึ้นมาในฟากฟ้า ซูเย่เงยหน้ามองดู เป็นภาพมายาของสัตว์ประหลาดน้ำแข็ง สัตว์ประหลาดน้ำแข็งซึ่งยังคงมองเห็นได้จากในป่าอันห่างไกลเมื่อวินาทีก่อนทว่าในวินาทีนี้กลับมองเห็นได้จากกลางอากาศเหนือศีรษะ มันกลืนกินพื้นที่ว่างแทบทั้งปวงต่อหน้าสายตาซูเย่พร้อมด้วยมวลแรงกดดันแสนน่าสะพรึงที่ขวางกั้นทั้งบริเวณรอบข้าง เพียงศีรษะก็บดบังไปเกือบครึ่งหนึ่งของท้องฟ้า โฮก มันมองลงมาจากเบื้องบนส่งเสียงคำรามลั่นใส่ซูเย่ กลิ่นอายทรงอานุภาพที่เป็นของราชันยุทธขั้นสามท้ายที่สุดจึงได้ปะทุออกมาในช่วงเวลานี้ พร้อมด้วยกันกับการโจมตีสถานฟ้าสะเทือนดิน แกรก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกแช่แข็งซึ่งมองเห็นได้แตกสลายกลายเป็นเศษซากน้ำแข็ง แรงกดดันน่ากลัวอะไรแบบนี้ ซูเย่สูดหายใจเข้าเฮือกใหญ่ เขารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล หาใช่แรงกดดันจากภาพมายาของสัตว์ประหลาดน้ำแข็งไม่ทว่ากลับเป็นสิ่งที่มีตัวตนอยู่จริงกระหน่ำเข้ามาจากทั่วสารทิศเป็นแรงกดดันมหาศาลที่ดั่งกับจะผูกมัดร่างของตน แรงกดดันแสนหนักหน่วงนี้ทิ้งลงบนร่างของเขาทำให้การเคลื่อนไหวของซูเย่ยิ่งเชื่องช้า เขาแอบรู้สึกตื่นตระหนกในหัวใจ แรงกดดันนี้ผู้ฝึกยุทธคนใดก็ตามที่ระดับราชันยุทธขั้นสองคงไม่อาจต้านไหวจะถูกจับตายแน่นิ่งในทันทีทันใด และความน่ากลัวที่แท้จริงคือท่วงท่าสังหารที่ตามมา ในขณะที่ซูเย่กำลังทึ่ง กระบวนท่าสังหารของสัตว์ประหลาดน้ำแข็งก็ได้ปลดปล่อยออกมาแล้ว เศษซากน้ำแข็งทั่วทุกหนแห่งพลันเกิดหมุนวนขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง ทว่าเพียงชั่วครู่พายุลมหนาวยักษ์ลูกหนึ่งพวยพุ่งออกมาจากพื้นดินพร้อมด้วยอานุภาพแสนน่าสยดสยองที่สามารถทำลายล้างทุกสรรพสิ่งบนโลกโถมกระหน่ำจู่โจมใส่อย่างท่วมท้น ช่วงเวลานี้แม้กระทั่งเศษซากน้ำแข็งที่ขนาดเพียงเท่าเมล็ดถั่วก็กลายเป็นอาวุธอันน่าสะพรึงซึ่งสามารถเชือดเฉือนและเจาะทะลวงยอดปรมาจารย์ชั้นแนวหน้าได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องสงสัย ฟิว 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 เศษซากน้ำแข็งจำนวนมหาศาลถูกพัดพาโดยพายุปลดปล่อยพลังทำลายล้างอันไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งทะยานเข้าใส่ซูเย่จากทุกทิศทางอย่างไร้ซึ่งความปราณี การจู่โจมเหี้ยมโหดเช่นนี้แม้แต่ราชันยุทธขั้น3ก็ไม่อาจต้านทานได้โดยทั้งปวง เฮือก ซูเย่สูดหายใจเข้าลึก มองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเศษซากน้ำแข็งแสงสีทองเฉิดฉายออกมาจากดวงตา เหยียบย่างขึ้นไปในอากาศ พลังงานสีทองหนึ่งอันบริสุทธิ์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ปะทุออกมาจากร่างของซูเย่ก่อตัวเป็นค่ายกลขนาดเล็กด้วยรัศมี10 เมตรบนพื้นดินปกคลุมทั้งร่างของตนไว้จนหมดจด หลังจากนั้น ส่งเสียงทุ้มต่ำ อวตาร8กร ด้านหลังอวตารร่างหนึ่งที่ขนาดเท่ามนุษย์ปรากฏออกมาโดยทันที อวตารประสานกับการเคลื่อนไหวของซูเย่ เขาเงยหน้ามองไปยังภาพมายาของสัตว์ประหลาดน้ำแข็ง จากนั้นมองไปยังค่ายกลที่ถูกกระหน่ำโจมตีโดยเศษซากน้ำแข็งอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและกำลังจะพังทลายลงในชั่วพริบตา สายตาของซูเย่ตั้งมั่น อวตารด้านหลังของเขาพลันพุ่งทะยาน ค่ายกลสูง10 เมตรถูกฝ่าทะลวงโดยทันทีเข้าแทนที่ค่ายกลที่เคยห้อมล้อมซูเย่ ฉัว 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 เกิดเสียงของการเชือดเฉือนอย่างไม่รู้จบ เศษซากน้ำแข็งโถมกระหน่ำใส่ร่างของอวตาร8กรอย่างไม่หยุดยั้ง ร่างของอวตาร8กรถึงกับเกิดเป็นหลุมเป็นบ่อแต่ไม่ว่าเศษซากน้ำแข็งเหล่านี้จะทรงอานุภาพถึงเพียงใดก็ล้วนถูกสกัดกั้นไว้โดยอวตาร8กรซึ่งอยู่ห่างจากซูเย่1 เมตร ความเจ็บปวดแสนสาหัสทิ่มแทงทุกส่วนของร่างกายกระตุ้นไปถึงสมองของซูเย่อย่างเหลือทน ภายใต้สัมผัสรับรู้ถึงความเจ็บปวดเหล่านี้ความเร็วในการทำงานของพลังภายในร่างกายซูเย่พุ่งไปจนถึงขีดสุดพลังปราณสีทองบริสุทธิ์หลั่งไหลออกมาราวกับคลื่นน้ำพร้อมด้วยการผสมผสานของพลังงานสีม่วงอันเข้มข้น พลังงานทั้งหมดถ่ายเทไปยังอวตาร8กรร่างของอวตารที่เพิ่งขยายใหญ่ไปเป็น10 เมตรพุ่งทะยานขึ้นอีกครั้งพลังทั้งหมดนั้นทำให้มันเติบใหญ่สูงเทียบเท่าภาพมายาของสัตว์ประหลาดน้ำแข็งเบื้องหน้า และด้วยการขยายใหญ่ของร่างกายเศษซากน้ำแข็งที่พัดพาโดยพายุถูกขวางไว้โดยอวตาร8กร พรึบ พลังงานสีม่วงที่ไหลเวียนทั่วทุกมุมของร่างกายพลันลุกไหม้แปรเปลี่ยนกลายเป็นชั้นเปลวเพลิงสีทองวงเวียนไปรอบร่างกายของอวตาร มองจากระยะไกลอวตาร8กรคล้ายมีรัศมีแห่งการถือกำเนิดเป็นภาพที่ดูเกรียงไกรยิ่ง เบื้องหลังร่างนั้น แขนทั้ง8เคลื่อนไหวอย่างพร้อมเพรียง สลายมายา เกิดเป็นเสียงดังสนั่นในฟ้าดิน แขนทั้ง8กระแทกออกไปทั่วทุกทิศในเวลาเดียวกัน คลื่น เพียงได้ยินเสียงฟ้าร้องลั่นเศษซากน้ำแข็งและพายุยักษ์ที่โถมเข้าใส่อวตาร8กรก็เหลือแต่ความว่างเปล่า ประดุจดั่งทั้งมิติแปรเปลี่ยนกลายเป็นแก้วและแก้วดังกล่าวถูกทำให้ร้าวโดยอวตารแปดกรรอยแตกสีดำที่ใจกลางหมัดแผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแค่พายุและเศษซากน้ำแข็งเท่านั้นแม้แต่ภาพจำลองขนาดยักษ์ของสัตว์ประหลาดน้ำแข็งที่เชื่อมระหว่างฟ้าดินก็ล้วนถูกบดขยี้ไปโดยอวตารแปดกรในขณะนี้ ทุกอย่างเป็นแค่ภาพลวงตา ซูเย่ถอนหายใจออกมาอย่างแผ่วเบา ต้องบอกด้วยว่า พลังรบที่ปะทุออกมาจากสัตว์ประหลาดน้ำแข็งนั้นแกร่งเสียจนน่าขันทว่าซูเย่แข็งแกร่งกว่านั้น ทุกสรรพสิ่งที่ถูกทำลายลงต่อหน้าสายตาสลายหายไปโดยไวราวกับถูกทรายดูด ห่างออกไปไม่ไกลสัตว์ประหลาดน้ำแข็งตัวจริงที่อยู่ในป่าเยือกแข็งขณะนี้ก็ถูกบิดเบือนไปโดยทันทีเช่นกัน จากนั้นจึงพังทลายและแตกสลาย ด้วยการหายไปของสัตว์ประหลาดน้ำแข็งซูเย่จึงเรียกคืนอวตารแปดกร ในช่วงเวลาที่อวตารจางหายเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่ามวลพลังจิตในส่วนลึกของมิติแห่งนี้พลันแตกสลายไปอีกหนึ่งส่วน เสมือนกับเสาค้ำได้พังทลายลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สัตว์ประหลาดน้ำแข็งตายแล้วขอดูหน่อยว่าแกจะทำอะไรได้อีก ซูเย่ส่งเสียงเย้ยหยันมุ่งหน้าเข้าไปยังข้างในต่อ เข้าสู่พื้นที่ระดับ4ภาพแสนสุดคุ้นเคยปรากฏต่อหน้าสายตาซูเย่มนุษย์กิ้งก่าในพื้นที่ระดับ4นำทัพอสูรจำนวนมหาศาลพุ่งตรงเข้าใส่เขา ปัง เหยียบย่างออกไปหนึ่งก้าว คลื่นพลังจิตสีม่วงซัดโถมออกไปรอบด้านกลืนกินฝูงอสูรที่ตรงเข้ามาในพริบตาไม่เหลือทิ้งไว้แม้แต่ตัวเดียว ก้าวผ่านพื้นที่ระดับ5กวาดล้างพื้นที่ระดับ6ห่อเหินข้ามพื้นที่ระดับ7เมื่อเข้าสู่พื้นที่ระดับ8ซูเย่ตกตะลึงกับภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าจนถึงขีดสุด มันแตกต่างจากที่เขาเคยเห็นโดยสิ้นเชิงช่วงเวลาที่ซูเย่ปรากฏในพื้นที่ระดับ8เขากลับพบเข้ากับมนุษย์กิ้งก่าจำนวนมาก มนุษย์กิ้งก่าเหล่านี้คืออสูรที่อาศัยอยู่ในโลกใบนี้ ในขณะเดียวกันมนุษย์กิ้งก่าทั้งหมดทั้งมวลต่างให้ความสนใจอยู่กับซูเย่ เขาเริ่มทำการตรวจสอบ ซูเย่พบว่าพละกำลังของมนุษย์กิ้งก่านี้แข็งแกร่งกว่ากองทัพมนุษย์กิ้งก่า 70,000 ตนที่เขานำผู้เหลืออรอดแห่งอดีตการไปกวาดล้างซ้ำยังไม่ได้แกร่งกว่าเพียงแค่เล็กน้อย หากเป็นซูเย่เมื่อปีก่อนคงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่จะฝ่าทะลวงวงล้อมของมนุษย์กิ้งก่าทว่าซูเย่ในขณะนี้นั้นต่างออกไป ซูเย่อยู่ระดับราชันยุทธขั้น3แล้วมนุษย์กิ้งก่าเหล่านี้จะเป็นภัยได้อย่างไร ยิ่งไม่ต้องให้พูดถึงว่าที่แห่งนี้คือพื้นที่จิตสำนึกพลังจิตของเขาเองก็แกร่งกล้าไม่แพ้กัน